สวัสดีครับ ก็ฮอปณัฐวีภาคุณนะครับ วันนี้อยากจะมาคุยกันในเรื่องของการที่จะต้องเปิดใจนะครับสำหรับคนที่เขาทำธุรกิจส่วนตัว นะครับ <coughs> ต้องบอกว่าการที่เราจะไปเปิดใจหรือว่าไปสปอนเซอร์ใครสักคนเนี่ย นะครับ ถ้าเขา เป็น นักธุรกิจหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า เราต้องหาปัญหาของเขาให้เจอ นะครับ ไม่ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำหรือว่าเป็นคนที่เป็นวัยรุ่นนะครับ หรือว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ หรือว่าคนที่เป็น มีภาระอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องรู้ว่าปัญหาของเขาคืออะไร นะครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าเราจะไปคุยกับคนที่ทำธุรกิจอยู่เนี่ย นะครับ เราก็ต้องรู้ว่า คนที่เขาทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยจริงๆแล้วเขามีปัญหาอะไรกันแน่ นะครับ แล้วก็ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะไป แก้ไขปัญหาอะไร ให้เขาได้บ้างนะครับ วันนี้ผมเอาหัวข้อนะครับมาคุยเล่นๆกันเนี่ยประมาณสัก 5 หัวข้อแล้วกันนะครับ อันนี้เราก็จะพูดถึง ข้อดีข้อเสียนะครับ ระหว่างการทำธุรกิจส่วนตัว นะครับ แล้วก็การทำธุรกิจ MLM เนี่ยนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ การที่เราเอาสิ่งพวกนี้นะครับ ไปพูดเปิดใจเขาเนี่ยนะครับ คิดว่ามันน่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ จะทำให้เขารู้สึก ว่าธุรกิจMLM เนี่ยสามารถแก้ปัญหา นะครับ ชีวิตของเขานะครับ ปัญหาในการที่เขากำลังทำธุรกิจส่วนตัวของเขาเนี่ยอยู่น่าจะได้ นะครับ <coughs> เรื่องแรกที่จะคุยนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการลงทุน นะครับ เงินลงทุนต้องบอกว่าในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาชอบคุยกัน นะครับ ว่าเป็นธุรกิจที่ copy ได้ นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถามว่ามีธุรกิจที่ดีกว่า MLM ไหมจริงๆมันมีธุรกิจเยอะนะครับที่เป็น passive income ด้วยนะครับ ก็คือ อยู่เฉยๆเนี่ยนะครับ หรือว่าลงทุนเฉยๆเนี่ยสามารถมีรายได้มาโดยที่เราไม่ต้องเอาเวลาไป <coughs> เอาเวลาเอาแรงเนี่ยนะครับ ไปทุ่มเทกับมันมากนะครับ อันนี้เรียกว่า passive income เช่น อาจจะสร้างตึกสร้างคอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะรับค่าเช่า นะครับไอ้พวกที่เป็นค่าเช่าต่างๆเนี่ยนะครับ หรือว่าไปลงทุนนะครับ ได้รับผลตอบแทนปีละกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่า ธุรกิจพวกนี้ก็เป็นธุรกิจที่ดีนะครับ เป็น passive income นะครับ แต่ว่าเสียดายว่าคนทั่วไปเนี่ยนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เขา copy ไม่ได้นะครับ หรือว่าเลียนแบบทำซ้ำไม่ได้ เพราะว่า ธุรกิจส่วนตัวประเภทนี้นะครับ เป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูง นะครับ แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ย ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะครับที่จะมาลงทุนทำหอพักทำ คอนโดนะครับหรือว่าเอาเงินไปลงทุนกับอะไร แล้วก็สามารถอยู่เฉยๆได้โดยที่เอาดอกเบี้ยมานะครับสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่ง copy ค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> เรื่องการลงทุนเนี่ยต้องบอกว่า เราสามารถเอาไปคุยได้นะครับทั้งคนที่เป็นนักธุรกิจแล้วก็คนที่ไม่ได้เป็นนักธุรกิจ นะครับซึ่งเขาอาจจะเป็นพนักงานประจำนี่แหละหรือว่าเป็นคนทั่วไปที่อยากจะทำธุรกิจนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องการลงทุน นะครับ MLM ดียังไงนะครับต้องบอกว่า MLM เนี่ยเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อย นะครับเมื่อเทียบกับ ผลตอบแทนที่ได้รับ นะครับต้องบอกว่าในการลงทุนเนี่ยเราก็จะดูถึงว่า เวลาการคืนทุนเนี่ยเร็วมากน้อยขนาดไหนนะครับบางธุรกิจเนี่ยลงทุนอาจจะเยอะกว่านี้อาจจะหลายล้านเลยนะครับแต่ว่าการคืนทุนอาจจะ3เดือน1ปี2ปี4ปีอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะคืนทุน เร็วหรือช้านะครับ อีกเรื่องนึงที่เราต้องดูก็คือว่าเวลาเราลงทุนไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น ในเรื่องของ เพดานรายได้นะครับบางทีบางธุรกิจเนี่ยเราลงทุนไปเนี่ยสมมุติเราเปิดร้านสักหนึ่งสาขาเนี่ยนะครับบางครั้งการที่เราเปิดแล้วมีหน้าร้าน1สาขาเนี่ยมันอาจจะจำกัดนะฮะจำกัดในเรื่องของรายได้อาจจะขายได้เฉพาะคนที่อยู่บริเวณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นบางที รายได้เนี่ยอาจจะมีเพดานนะครับอาจจะมีรายได้แค่เดือนละหลัก 100,000 200,000 อะไรแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของ MLM เนี่ยก็คือ1ลงทุนน้อย นะครับเมื่อเทียบกับธุรกิจอื่นๆนะครับและเมื่อเทียบกับผลตอบแทนที่ได้รับนะครับ MLM เนี่ยจริงๆแล้วลงทุนแค่หลัก มีตั้งแต่หลักพัน นะครับแล้วก็หลักหมื่นนะครับบางธุรกิจอาจจะลงทุนประมาณหลักแสนก็มี และต้องบอกว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งของธุรกิจ MLM เนี่ยนะครับนอกจากเงินลงทุนจะน้อยแล้วนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ เพดานรายได้นะครับต้องบอกว่าในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเพดานรายได้มีไม่จำกัด นะครับต้องบอกว่ามีไม่จำกัดอยู่ที่ว่าเราจะ ทำธุรกิจได้เยอะขยายธุรกิจได้เยอะขนาดไหนนะครับหรือว่าสร้างองค์กรได้เยอะขนาดไหน นะครับหรือว่าดูแลทีมงานได้เยอะขนาดไหน นะครับอันนี้ก็คือเป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับในเรื่องของการลงทุน นะครับเพราะว่า MLM เนี่ย ลงทุนน้อยแล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยเรียกว่าไม่มีเพดานรายได้นะครับแต่ว่าการลงทุนในธุรกิจทั่วไปเนี่ยต้องบอกว่าลงทุนเยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีเพดานของ กำไรหรือว่าผลตอบแทนที่ได้รับนะฮะอันนี้ก็คือข้อแรกนะครับที่เรามาคุยกัน ข้อ2นะครับข้อ2ต้องบอกว่าน่าจะเป็นปัญหาหลักๆเลยของคนทำธุรกิจนะครับก็คือในเรื่องของเวลา นะครับต้องบอกว่าเวลาเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญเวลาคน เปิดธุรกิจหรือว่ามีหน้าร้านเนี่ยนะครับเช่น สมมุติเปิดร้านขายของเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าคนที่เปิดร้านขายของที่เป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆเนี่ย ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ย ต้องอยู่กับร้านนะฮะต้องเฝ้าร้านบางครั้ง มีคนทำงานให้ก็จริงแต่ว่ามันก็เพิ่มต้นทุนให้เรานะครับแล้วก็ถามว่าเราจะไว้ใจเขาได้ไหมนะครับกับลูกจ้างที่จ้างมาดูธุรกิจหรือว่าดูหน้าร้านอะไรแบบนี้นะครับมันก็คง ดูได้ไม่ดีเท่าเรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราทำธุรกิจหรือเปิดธุรกิจไม่ว่าจะเป็นพวกร้านกาแฟ นะครับหรือว่าจะเป็น อาจจะเป็นพวกเปิดร้านอะไรรถยนต์เปิดร้านล้างรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ มีเยอะแยะเต็มไปหมดอาจจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่า จริงๆแล้วธุรกิจเนี่ยเป็นเจ้าของเราด้วยซ้ำ นะครับต้องบอกว่าธุรกิจพวกนี้มันขาดเราไม่ได้เลย เวลาเราจะไปเที่ยวไหนนะครับจะไปใช้ชีวิตกับครอบครัว นะครับกับลูกหรือ กับแฟนหรือกับคนที่เรารักกับพ่อแม่อะไรเงี้ยต้องบอกว่ามันไม่ค่อยมีเวลานะครับอาจจะมีรายได้เยอะก็จริงนะครับแต่ ต้องบอกว่าเวลาเนี่ยนะครับแทบจะไม่มีเลยแต่ว่า MLM เนี่ยมันแก้ปัญหาให้เขาได้ นะครับต้องบอกว่า MLM เนี่ยในตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าทุ่มเทเวลาพอสมควรนะครับต้องใช้เวลาทำธุรกิจพอสมควรก็เหมือนธุรกิจอื่นๆนะครับเราต้องสร้างรากฐานอะไรก่อน แต่ว่าพอเริ่มมีคนที่เขาทำธุรกิจ เป็นแล้วเนี่ยในองค์กรของเราแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เรามีเวลาเยอะขึ้น นะครับ มันจะก่อเกิดรายได้ที่เราไม่ต้องเอาเวลาไปทำกับมันมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยต้องบอกว่าทำงานหนักในช่วงแรก นะครับเหมือนธุรกิจอื่นๆนะครับแต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยจะทวีคูณนะครับมีรายได้เป็น passive income นะครับที่สำคัญมีเวลานะครับไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่กับคนที่เรารักนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ คนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย นะครับ ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับในเรื่องของเวลานะครับอันนี้ก็เป็นข้อ2นะครับที่เรามาคุยกัน ต่อไปข้อ3นะครับข้อ3เนี่ยเป็นเรื่องของ การทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะมีหน้าร้านนะฮะอันนี้พูดถึงส่วนใหญ่นะครับไม่ได้พูดถึงธุรกิจออนไลน์หรืออะไรเงี้ยนะครับการมีหน้าร้านเนี่ยบางทีเราเอาไว้เพื่อบริการลูกค้านะครับลูกค้าเนี่ยต้องมาที่ร้านเราอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าการมีหน้าร้านเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของการ ที่เราจะขยายธุรกิจ นะครับเราจะทำธุรกิจ อะไรแบบนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ ในการขยายธุรกิจหรือการทำธุรกิจเพิ่มเนี่ยนะครับต้องบอกว่าทำได้ยากสมมุติว่าเราเปิดธุรกิจในกรุงเทพ นะครับเราอยากจะขยายสาขาไปที่เชียงใหม่เนี่ยต้องบอกว่ามันก็ต้องใช้เงินลงทุนเพิ่ม นะครับด้วยความว่าที่เราต้องลงทุน ต้องทำหน้าร้านต้องตกแต่งร้านอะไรแบบนี้นะครับมีลงทุนเพิ่มแล้วก็ที่สำคัญคือใครจะไปดูแล นะครับอาจจะต้องเซตระบบมีระบบอะไรอีกเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแต่ว่าในการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่มีหน้าร้านนะครับคุณสามารถที่จะเดินทางไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตนะครับทำธุรกิจที่ ในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตะวันออกตะวันอะไรเงี้ยหรือว่าในบางธุรกิจเนี่ยนะครับในบางบริษัทเนี่ยสามารถที่จะทำธุรกิจในต่างประเทศได้นะครับอาจจะเป็น30ประเทศ40ประเทศอะไรแบบเนี้ยหรือว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยอาจจะทำได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคือการทำธุรกิจพวกนี้นะครับไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน นะครับก็เป็นการลดต้นทุนนะครับเวลาเราที่ จะขยายธุรกิจไปที่ไหนเนี่ยนะครับเราจะใช้ต้นทุนเนี่ยค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นนี่เป็น อีกโจทย์หนึ่งที่คนที่เขาทำธุรกิจเนี่ยอาจจะยังไม่นึกถึงนะครับว่าถ้าเขาอยากมีรายได้เพิ่ม อยากขยายธุรกิจเนี่ยจริงๆบางคนอาจจะ ขยาย อาจจะอยากขยายธุรกิจก็ได้นะครับอาจจะอยากขยายธุรกิจก็ได้แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะติดปัญหาในเรื่องของเงินลงทุนนะครับแล้วก็2คือมันไม่มีคนไปดู ไม่มีเวลาไปดูนะครับ3คือในการควบคุมคุณภาพนะครับของ ร้านค้าของเราเองเนี่ยโดยเฉพาะถ้าสมมุติเราทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกร้านอาหารอะไรพวกนี้ นะครับบางทีการควบคุมคุณภาพในเรื่องของคุณภาพ อาหารหรือว่าบริการเนี่ยนะครับมันก็ควบคุมยากนะครับ แล้วมันก็ต้องใช้เงินลงทุนที่เยอะขึ้นด้วย นะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่คนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับก็จะค่อนข้างลำบากนะครับในการที่ถ้าต้องการรายได้เพิ่มเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นข้อจำกัดตามมาของการทำธุรกิจประเภทนี้ นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับในเรื่องของการ จัดการระบบหลังบ้านนะครับการจัดการระบบหลังบ้านต้องบอกว่าในการทำธุรกิจจริงๆเนี่ยผมก็อยู่ ในวงการของ คนทำธุรกิจนะครับหมายถึงว่าทำงานขายอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะพอรู้ว่าในบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ย นะครับมันก็จะมีทั้ง การจะต้องมีสต็อกนะครับมีพนักงานนะครับมีคนส่งของ นะครับมีคนที่ดูแล หลังบ้านแทนเรานะครับแต่ต้องบอกว่า ในการทำธุรกิจ MLM เนี่ยต้องบอกว่าปัญหาที่เกี่ยวกับหลังบ้านพวกนี้คือเราไม่ต้องไปทำเลย นะครับไม่มีอะไรที่เราต้องไปดู เลยนะครับมีคนบริหารจัดการให้ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสต็อกสินค้าเองนะครับพนักงานในออฟฟิศเองก็ตาม นะครับหรือว่าการบริการส่งของไปถึงมือลูกค้าเองก็ตามเนี่ยต้องบอกว่า มันมีคน support เราทั้งหมดนะครับเรา <clears throat> ไม่ต้องไปปวดหัวเลยนะครับว่าใครจะต้องส่งของให้เรานะครับหรือว่าสต็อกสินค้าจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบหลังบ้านจริงๆดูเหมือนอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆนะครับหรือบางคนอาจจะไม่ได้นึกถึงนะฮะแต่ต้องบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาค่อนข้างจะปวดหัวกับเรื่องพวกนี้พอสมควรเหมือนกัน นะครับ สุดท้ายข้อนี้ก็จะเป็นข้อ5นะครับซึ่งน่าจะคล้ายๆกับการมีหน้าร้านนี่แหละนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการขยายธุรกิจนะครับต้องบอกว่า ในธุรกิจส่วนตัวในการขยายธุรกิจเนี่ยค่อนข้างยากนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่ามันจะติดปัญหาในเรื่องของ เงินทุนนะครับต้นทุน นะครับแล้วก็การดูแลการบริหารจัดการนะครับการวางระบบนะครับแล้วก็คุณภาพของร้าน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการขยายธุรกิจเนี่ยเป็นอะไรที่มันค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรนะครับในการที่จะขยายสาขาอะไรเพิ่ม นะครับแล้วก็ใช้เงินลงทุนก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับแต่ว่าในธุรกิจ MLM เนี่ยต้องบอกว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศเองเนี่ยนะครับถ้าบริษัทที่เขาสามารถขยายธุรกิจไป ต่างประเทศได้เลยเนี่ยก็ยิ่งดีนะครับแต่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย เราเนี่ยไม่ได้เก่งภาษานะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษที่ต้องใช้ในทางยุโรปนะครับทางอเมริกาหรืออะไรก็ตามเนี่ย ต้องบอกว่าในธุรกิจเครือข่ายมันดีอยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าเราจะอยากจะทำธุรกิจในต่างประเทศเนี่ยจริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปดีลกับต่างประเทศโดยตรง นะครับบางทีเราไม่ต้องรู้จักใครด้วยซ้ำแต่ว่า มีใครบางคนนะครับในองค์กรของเราหรือว่าในทีมงานของเราเนี่ยนะครับที่เขานะครับไปรู้จักกับคนที่อยู่ ในต่างประเทศนะครับรู้จักกับคนที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ย นะครับทำให้ธุรกิจเนี่ยมันขยายแล้วก็เติบโตไปในต่างประเทศเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนอะไรเพิ่ม นะครับไม่ต้องไปเสียเวลาไปดูแลกิจการที่นู่นนะครับไม่ต้องไป เสียตังค์เพิ่มไม่ต้องไปลงทุนเพิ่มไม่ต้องไปขออนุญาตอะไรเพิ่มนะครับมีการบริหารจัดการทุกอย่างให้หมด นะครับบริษัทเนี่ยเขาจะดูแลเรื่องการ เปิดบริษัทในต่างประเทศทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า ในการขยายธุรกิจเนี่ย MLM เนี่ยทำได้ง่ายมากๆแต่ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่าทำยาก มากๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น5ข้อนี้นะครับก็อาจจะเป็นข้อที่ผมคิดว่าน่าจะ ช่วยนะครับให้หลายๆคนเนี่ยนะครับสามารถเอาไปพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะทำธุรกิจอยู่เนี่ยนะครับได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ <coughs> อีกเรื่องนึงนะครับต้องบอกว่า คนที่ทำธุรกิจ ส่วนตัวเนี่ยนะครับหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยต้องบอกว่ามีความเข้าใจนะครับในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยน้อยมากๆนะฮะก็ ต้องบอกว่าผมก็เคยเจอนะครับเจ้าของบริษัทเนี่ยบางที่ นะครับ เขาเข้าใจธุรกิจ เครือข่ายหรือว่าธุรกิจ MLM เนี่ยต้องบอกว่าเข้าใจ โคตรที่จะผิด นะฮะต้องบอกว่าเขาเข้าใจว่าไอ้ธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจที่ต้องไป ตื้อง้อขอแล้วก็ขายของนะครับเดินขายของเดิน ขายเครื่องกรองน้ำคือตั้งใจไปขายอะนะครับตั้งหน้าตั้งตาไปขายนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ต้องทำขนาดนั้น นะครับจริงๆไอเดียของธุรกิจนี้มันก็แค่การ ใช้สินค้านะครับกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับโดยที่เรามีองค์กร ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ทุกคนนะครับช่วยกันใช้สินค้ากันคนละนิด นะครับจริงๆมันก็คล้ายๆกับระบบเครือข่ายของธุรกิจทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นของพวก ATM เครือข่ายโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ยที่มีคนอาจจะ control เดือนละ10นาที20นาทีนะครับแต่ว่ามีคนเป็นล้านนะครับในเครือข่ายของเขาเนี่ยนะครับเขาก็มีรายได้เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยก็หลายสิบล้านละนะครับอย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าคนเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจธุรกิจเครือข่ายกันเยอะมาก นะครับไม่ค่อยเข้าใจธุรกิจเครือข่ายกันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องนะฮะอธิบายเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยให้เขาเข้าใจให้ง่ายที่สุดนะครับหรือว่าอาจจะมีอุปกรณ์เครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือคลิปวิดีโออะไรก็ตามที่ นะครับเราอาจจะไม่ต้องอธิบายเองเนี่ยให้เพื่อนเราดู นะครับหรือว่าให้คนที่เราจะแนะนำเนี่ยให้เขาดูว่าธุรกิจพวกนี้มันคืออะไรนะครับโอเคก็ <coughs> ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับนักธุรกิจหลายๆท่านนะครับโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ